วันนี้คุณหนึ่งก็ได้มาเรียนรู้นะคะเรื่องการสักปากก็คือเอาเทคนิคใหม่ๆนะคะจากครูมยมหลังจากที่ได้ทำงานมาสักพักแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าบางอย่างมันต้องพัฒนานะคะบางอย่างมันจะต้องมีความละมุนอย่างเช่นปากสีปากละมุนทำยังไงนะคะแล้วก็คิ้วเนี่ยจะทำยังไงให้ดูธรรมชาติเรียงตัวกันสวยงาม วันนี้คุณหนึ่งก็เลยได้มาเข้าคอร์สนะคะเป็นคอร์ส advance ของครูมยมซึ่งจะเป็นคอร์ส private นะคะเรียนตัวต่อตัวนะคะคุณหนึ่งบอกว่า เรียนตัวต่อตัวเนี่ยมันดีกว่าการที่จะไปเรียนรวมนะคะเพราะว่าสามารถถึงตัวกันได้เลยนะคะคำถามถามตอบตอนที่เราเรียนกันเราเจอปัญหาอะไรคุณหนึ่งถามเลยนะคะอาจารย์ก็จะตอบได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนที่ จับมือทำหรือการเรียนตัวต่อตัวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะคะก็คอร์ส advance นะคะจะเป็นงานเรื่องสักตาสักปากนะคะสักคิ้วก็จะเป็นคอร์สที่เรียนตัวต่อตัวนะคะมันจะดีกว่าการที่เราจะไปเรียนรวมๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณหนึ่งวันนี้ เรียนสักปากลงได้ลงเคสจริงแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ได้รู้วิธีการนะคะอาจารย์ได้รู้เทคนิคว่างั้นเถอะเนาะได้รู้เทคนิคว่าอ่าสักยังไงให้ติดแน่น
เวลาการการที่เราใช้เครื่องอ่ะความแตกต่างของเครื่องที่เราใช้ปัจจุบันแล้วก็ความแตกต่างของเครื่องแต่ละเครื่องที่คุณหนึ่งได้ทดลองใช้เครื่องแล้วอ่ะแต่ละเครื่องเห็นความแตกต่างว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ เอ่อเห็นความแตกต่างชัดนะคะพูดถึงอ่าความพริ้ว ความพริ้วของอ่าเครื่องอ่ะมันจะช่วยให้งานของเราอ่ะอ่าติดได้แน่นขึ้นแล้วก็อ่าจบการทำงานได้เร็วขึ้นใช่ค่ะ
เร็วขึ้นก็คือทำงานเร็วขึ้นเนาะแล้วก็ในส่วนของเรื่องคิ้วล่ะรู้สึกว่าเห็นคุณหนึ่งบอกว่าคุณหนึ่งเคยเรียนมาแล้วลายเส้นแต่ว่า
ใช่ อืม
มันต้องจอดเอาไว้หรือพับเอาไว้เพราะว่าไปต่อไม่ได้เป็นเพราะอะไรอะคะ
อ่าตอนนั้นนะคะอาจารย์คือเรียนมาด้วยความที่ว่าเราอ่ะเอ่อไม่ได้ทำความเข้าใจนะคะอาจารย์คือมันเป็นไปตาม step นะคะคือที่ step หนึ่ง step สองประมาณนั้นแหละแต่ว่าจริงๆอะค่ะอาจารย์อ่ามันทำคิ้วลายเส้นอะมันทำแบบนั้นไม่ได้มันต้องเกิดจากการที่ว่าเราอะทำความเข้าใจ
เข้าใจอ๋อ
ใช่ค่ะพอเราเข้าใจทีนี้มันก็งานมันก็จะง่ายนะคะเหมือนก็เหมือนที่อาจารย์บอกนั่นแหละว่าอืมให้เปรียบเสมือนว่าเส้นขนคิ้วเป็นเหมือนกับสายน้ำค่ะนั่นแหละ
อืม ค่ะ วันนี้ก็เลยได้เทคนิคไป
ค่ะอาจารย์
หลายๆอย่างนะคะ
ค่ะอาจารย์
ก็ขอให้คุณหนึ่งประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ให้ใช้เทคนิคที่อาจารย์สอนนะคะแล้วก็ใช้ความเข้าใจร่วมด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ฝึกเยอะๆนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีการพัฒนานะคะขึ้นเรื่อยๆนะคะขอให้คุณหนึ่งประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะอาจารย์ อาจารย์ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณหนึ่งก็ได้เทคนิคของอาจารย์มยมนะคะกลับไปทำงานนะคะก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและอาจารย์มยมก็จะ พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาประสบการณ์นะคะมาฝากหรือมาสอนลูกศิษย์นะคะในรุ่นรุ่นต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ